คุณอยากรู้ใช่ไหมคะ ทำไมหนุ่มฝรั่งอ่ะถึงนิยมมีแฟนเป็นคนไทยทำไมหนุ่มฝรั่งถึงอยากมีแฟนเป็นคนไทย โค้ชเอมนะคะ เอาความลับนี้มาบอกคุณ เหตุผลที่หนุ่มฝรั่งอยากมีแฟนเป็นคนไทย จากการที่ไปสอบถามมาเนาะ ก่อนหน้านี้เคยทำคลิปแต่เป็นคลิปสั้นที่อธิบายได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ เหตุผลที่เขาอยากมีแฟนเป็นคนไทยข้อที่1คือสวย คนไทยเนี่ยเราต้องเข้าใจเลยนะคะว่าอย่างไทยเรา สีผิวเนี่ย แล้วก็ความเนียนละเอียดของผิวเนี่ยค่ะแตกต่างจากสาวฝรั่งค่ะ ดังนั้นน่ะ จึงทำให้คนไทยสวย ถึงแม้ว่าอายุจะเพิ่มขึ้น ถ้าเทียบกับอายุนะคะ 30 อย่างไทยเราเนี่ย ยังถือว่าไม่ได้แก่นะคะ เนื่องจากดูแลตัวเองนะคะ ถ้าเป็นฝรั่งเนี่ย ถ้าไม่ใช่พวกนางแบบ หรือคนที่ ทำงานโดยใช้รูปร่างเนี่ย เขาจะไม่ค่อยได้ดูแลตัวเอง แต่พอมาโซนนี้นะคะ เราส่วนใหญ่จะใส่ใจสุขภาพ ดังนั้นจึงทำให้ความสวยคงทนอยู่กับคุณตลอด นี่คือสาเหตุที่ฝรั่งเทใจให้เป็นข้อที่1ค่ะ ข้อที่2 เขาบอกว่าคนไทยอ่ะ เป็นคนที่อบอุ่น ใจดีนะ อันนี้คือจะเพิ่มเลเวลขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ เป็นคนที่ใจดี บางครั้งเนี่ยไม่ได้รู้จักกันเลย โดยเฉพาะเดินทางไปต่างจังหวัดค่ะ สามารถให้กินของฟรีได้ มากินข้าวฟรีได้ โดยที่ไม่ได้คิดอะไรเลย เหมือนญาติพี่น้อง นี่คือต่างชาติที่เขามาเที่ยวแถบต่างจังหวัดนะคะ เขาเลยรู้สึกประทับใจ เขาเลยรู้สึกว่าเฮ้ยคนไทยเป็นคนใจดี เป็นคนที่ friendly อ่ะ มีรอยยิ้มสดใส นี่คือสิ่งที่เขาชอบในเรื่องของวัฒนธรรมที่มีจิตใจดีนะคะ ข้อที่3คือตัวเล็กกระทัดรัด พกพาสะดวก พอมาโซนเรานะคะ รูปร่างของสาวแถบเอเชียเนี่ยจะมีลักษณะเล็กพกพาสะดวก ถ้าเทียบกับสาวฝรั่งแล้วพออายุมากขึ้นยิ่งไม่ดูแลตัวเองบางคนสูงหุ่นดีตอนสาวๆใช่ไหม แต่พออายุมากขึ้นไม่ได้ดูแลตัวเอง มันจะทำให้กลายเป็นสาวตัวใหญ่ ผู้ชายส่วนใหญ่นะคะ จะชอบผู้หญิงที่ ตัวไม่ใหญ่มาก เป็นผู้หญิงที่ดูแลตัวเอง ดังนั้นเขาจึงเบี่ยงเบนความสนใจ หันมาในแถบบ้านเรามากขึ้น แล้วข้อดีที่ได้เปรียบมีอะไรบ้างคะ ข้อดีที่ได้เปรียบของคุณคือ ไม่ว่าคุณจะสภาพหน้ายังไง เป็นยังไงในสายตาต่างชาติคือคุณสวยค่ะ เอาไว้จำไว้นะคะ ข้อที่2คือ การที่คุณจะมัดใจฝรั่งได้คือเขาชอบคนใจดี ประเด็นข้อที่3คือ เขาก็ชอบคนที่ ถ้าพูดรวมๆไปคือคนที่ค่อนข้างดูแลตัวเอง แล้วในเขตของเราอ่ะส่วนใหญ่จะดูแลตัวเองอยู่แล้วค่ะทำให้รูปร่างเนี่ยมันกระทัดรัด ทีนี้ถ้าใครยังไม่ค่อยมั่นใจ อยากเสริมมง ให้ตัวเองมีเสน่ห์มากขึ้น เอาจริงๆนะโค้ชเอ็มประสบความสำเร็จแล้วเจอแฟนนะคะ ก็คือจากการมูหินหยกมงคลนี่แหละ ดังนั้นอ่ะคือบางทีอ่ะ รูปร่างหน้าตาทุกอย่างเราถือว่าโอเคแล้วนะ แต่ มันก็จะมีอีกอันนึงที่สามารถช่วยเราได้นอกจากตาเนื้อที่เรามองเห็น นั่นก็คือคลื่นพลังงาน ของความดึงดูด ความมีเสน่ห์ทุกคนจะเห็นไม่ว่าโค้ชเอ็มจะทำคลิปอะไรก็แล้วแต่โค้ชเอ็มจะใส่หินหยกมงคล อันนี้ที่ใส่นะคะ บูชาในเรื่องของความรักทำให้เขารัก ทำให้เขาคิดถึง แฟนโค้ชเอมนะ ไม่เคยมีวันไหนที่ไม่วิดีโอคอลโทรมาเลย ตั้งแต่วันแรกที่รู้จักกัน โทรมาตลอด ถ้าจะไปธุระอะไรจะรีบโทรมาแบบบอกตั้งแต่เนิ่นๆ ไม่เคยหาย แล้วแบบมาเจอกันซ้ำแล้วซ้ำอีกนะคะ ก็เนื่องจากเป็นแรงอธิษฐานนะคะ ดังนั้นถ้าใครบูชาหินหยกมงคลไปแล้ว จะมีเข้าคลาสนะคะ เป็นคลาสอธิษฐานจิต สอนอธิษฐานจิตในเรื่องของความรัก คุณอยากมีแฟนเร็ว ปีนี้ห้ามพลาดนะคะ รีบมามูเอาความเป็นสิริมงคลเข้าหาตัวเองค่ะ